สวัสดีค่ะพบกับดิฉันอัชราปิ่นแก้วกับรายการภารกิจยิ่งลักษณ์ภารกิจรัฐบาลเพื่อประชาชนค่ะเริ่มกันที่ข่าวแรกในช่วงนี้นะคะนายกรัฐมนตรีร่วมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันรัฐธรรมนูญพร้อมระบุการมีรัฐธรรมนูญที่ดีจะช่วยสร้างความสงบปรองดองให้แก่ประเทศชาติ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนเมื่อวันเสาร์ที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาว่าวันรัฐธรรมนูญซึ่งตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถือเป็นวันสำคัญที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรสยามฉบับถาวรเพื่อเป็นหลักในการปกครองประเทศให้แก่ประชาชนชาวไทยทั้งนี้รัฐธรรมนูญถือเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศถือเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนตลอดจนเจ้าหน้าที่และการจัดรูปแบบของการบริหารจัดการภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าการที่ประเทศชาติมีรัฐธรรมนูญที่ดีก็จะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความสงบและการปรองดองให้แก่ประเทศชาติและในโอกาสสำคัญนี้นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีได้ร่วมกันวางพานพุ่มดอกไม้ถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์เพื่อเป็นการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่บริเวณหน้าอาคารรัฐสภาด้วย นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำให้คณะรัฐมนตรีและทุกภาคส่วนน้อมนำกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการแก้ไขปัญหาน้ำอย่างยั่งยืนพร้อมขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันจัดกิจกรรมงานพระราชพิธีอย่างสมพระเกียรติ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลได้น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเสด็จออกมหาสมาคมณมุกเด็จพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมาที่ทรงห่วงใยประชาชนที่ประสบอุทกภัยและการจัดการบริหารน้ำอย่างยั่งยืน โดยเน้นย้ำให้ทุกฝ่ายร่วมกันปฏิบัติหน้าที่แก้ไขปัญหาอย่างเต็มกำลังด้วยความสามัคคีโดยเน้นย้ำให้คณะรัฐมนตรีทุกคนน้อมนำพระราชดำรัสมาปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหาประชาชนอย่างเต็มที่พร้อมมอบหมายให้คณะกรรมการยุทธศาสตร์บริหารน้ำอย่างยั่งยืนหรือกยน.เร่งรัดการวางแผนแม่บทควบคู่กับการแก้ไขให้เร็วที่สุด นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวขอบคุณประชาชนและหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ร่วมกันจัดกิจกรรมงานพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงระหว่างวันที่ สามถึงเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาอย่างสมพระเกียรติรวมถึงการร่วมจัดกิจกรรมโครงการ ห้า ธันวารวมพลังคนไทยรวมหัวใจถวายพระพรชัยมงคลเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเป็นอย่างดี นายกรัฐมนตรีแจ้งสถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายลงไปมากแต่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ตามชุมชนคาดดอนเมืองรังสิตลำลูกกาจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ภายในสัปดาห์ที่สามของเดือนนี้ นางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วมในภาพรวมว่าสถานการณ์ได้คลี่คลายลงไปมากแต่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ตามชุมชนต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีปทุมธานีและนครปฐมซึ่งจะต้องแก้ไขปัญหาแยกเป็นพื้นที่ ขณะที่ภาพรวมพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาแม้จะยังมียังคงมีน้ำท่วมขังในเขตชุมชนทั้งเขตดอนเมืองรังสิตและลำลูกกาแต่คาดว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ในสัปดาห์ที่สามของเดือนนี้ ขณะที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาแม้สัปดาห์ที่ผ่านมาน้ำในแม่น้ำท่าจีนมีปริมาณสูงทำให้การระบายน้ำทำได้น้อยแต่ระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อชดเชยแล้วทำให้การระบายน้ำยังเป็นไปตามเป้าและลงสู่ระบบคูคลองทั้งหมด และจะส่งผลดีต่อการระบายน้ำออกจากพื้นที่เขตบางแคให้กลับสู่ภาวะปกติภายในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ส่วนพื้นที่ชุมชน สองร้อย แห่งในจังหวัดปทุมธานีและนครปฐมที่มีน้ำท่วมสูงทางศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดจะเร่งดำเนินการช่วยเหลือเพื่อให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงสถานการณ์ในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางว่าปริมาณน้ำที่ค้างอยู่ในทุ่งเหล่านี้จะเตรียมไว้เพื่อทำการเกษตรและการเพาะปลูกข้าวนาปรังขณะที่ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือขณะนี้เริ่มเข้าสู่หน้าแล้งโดยมีแนวโน้มว่าบางพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทานเริ่มมีการขาดแคลนน้ำประชาชนควรสำรองน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งส่วนภาคใต้ที่ปีนี้ยังไม่มีพายุพัดขึ้นฝั่งแต่ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงสองสัปดาห์นี้อย่างใกล้ชิด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุไม่ทราบถึงกระแสข่าวที่จะมีการปรับรัฐคณะรัฐมนตรีของพรรคชาติไทยพัฒนาออกจากคณะรัฐมนตรีด้านนายกรัฐมนตรีปฏิเสธการปรับรัฐมนตรีในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาออกเช่นเดียวกัน นายธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาเปิดเผยว่าไม่ทราบถึงกระแสข่าวที่จะมีการปรับรัฐมนตรีของพรรคชาติไทยพัฒนาออกจากคณะรัฐมนตรีและไม่ขอออกความเห็นถึงเรื่องดังกล่าวยืนยันว่าที่ผ่านมาตนเองได้ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถแล้วซึ่งจะต้องให้มีผู้มีอำนาจเป็นผู้ตัดสินใจ ส่วนการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เตรียมโครงการต่างๆไว้แล้ว โดยในวันอังคารที่จะถึงนี้จะเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อขออนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะจากเดิมที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณไว้ แปดพัน ล้านบาทเพื่อจะนำไปช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่เดือดร้อนโดยเฉพาะด้านพืชประมงและปศุสัตว์ที่มีความเสี่ยงเป็นวงกว้างขณะที่แนวทางการช่วยเหลือจะยังเป็นไปตามหลักการเดิม ด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการทำงานร่วมกับพรรคชาติไทยพัฒนาว่าไม่มีปัญหาอะไรและยังสามารถร่วมงานกันได้ดีและยังไม่ทราบข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาออกจากคณะรัฐมนตรีส่วนการฟื้นฟูพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมและการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยนั้นเป็นภารกิจที่รัฐบาลจะเร่งดำเนินการ นางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรี